ยังมีเรื่องค้างจาก ที่เราได้พูดเรื่อง ประเด็นที่สอง คือผมอยากจะ พยายาม เรียกสติพวกเราทั้งหลาย มาดูว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้ในขณะนี้มันอยู่ตรงไหน ผมจะไปตั้งแต่ อยากจะ ให้ท่านทั้งหลายช่วย ดูว่า ความเป็น คนใต้หรือที่ พวกเราเรียกว่า ชาวมาลายูปาตานีนั้น มันใครกันแน่ นะฮะ อยากจะให้ ลองไปศึกษาดูเพราะที่นี่มีนักวิชาการ มีนักศึกษาลองไปค้นดูค้นคว้าดูว่าเป็นใครกันแน่ อยากจะบอกว่า คนปาตานีนั้น เป็นพุทธมาก่อน และพวกเรา นับถือศาสนาพุทธ ก่อน ที่จะมีสุโขทัย นะไปอีก นะฮะเพราะเรานับถือศาสนาพุทธตั้งแต่ ลังกาสุกะ ก็ต้นต้นศตวรรษคริสตศตวรรษ จะมีการตั้งนะฮะสุโขทัย มาที่หลังนะฮะ และผมคิดว่า คนใต้หรือคน ที่อยู่ใน พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี้ นับถือศาสนาพุทธ ก่อน คนไทย จะย้ายมา คือตอนที่คนไทยยังอยู่ที่ยูนนานหรือสิบสองปันนาไปอีกเพราะถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์แล้วผมเคยอ่าน ว่าคนจีนเอง ตอนที่จะไปเรียนศาสนาพุทธศาสนาพุทธที่อินเดีย เขาจะต้องผ่านมา แถวนี้แหละและมีที่ที่หนึ่งที่คนจีนจะต้องหยุดไปเรียน นะไม่ใช่ว่าโดยตรงไปเรียนที่เนปาลหรือที่อินเดียแต่มีที่หนึ่งที่นั้นก็คือที่ภาคใต้ของเรา ที่ในประวัติศาสตร์เขาบอกบุดาลอง บุดาลองก็คือพัทลุง เมื่อก่อนเป็นศูนย์ที่เรียนศาสนาพุทธที่นั่นนะ แปลว่า คนจีนเอง ยังเอาศาสนาพุทธ จากภาคใต้ นะฮะ แต่นี่เป็นเป็นข้อมูลที่ผมศึกษามานะ นะฮะ แล้ว ความขัดแย้งเมื่อกี้ผมบอกแล้ว ใน รอบแรก ความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ในภาคใต้ขณะนี้ที่จริงแล้ว นะฮะ ไม่ใช่เรื่อง เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่อง อะไรฮะ ผมบอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่น้อง ฮะ พี่น้องพี่น้องเพราะคนใต้อะ ที่เป็นพุทธ และเป็นมาลายูมุสลิมเนี่ยที่จริงแล้ว อย่างน้อยมีความสัมพันธ์ ทางเลือด นะฮะ blood เพราะมาจากแคลนเดียวกันหรือว่า ชาติพันธุ์เดียวกันผม จะยกตัวอย่าง จากหนังสือของทาริคปาตานีประวัติศาสตร์ของปาตานี ซึ่ง เชคฟากีฮ์บินอาลีเขาเขียนไว้ แล้วก็ นักปรัชญาคนดังของภาคใต้เชคดาวุดแต่คัดออกมา และนี่หนังสือนี้ท่านสามารถที่ไปซื้ออ่านได้เป็นภาษามาลายูภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยเขาบอกว่า คนไทยคนมาลายูแต่ก่อนนั้น นะฮะเริ่มขัดแย้งนะฮะ ระหว่างคนมาลายูด้วยกัน คนมาลายูในที่นี้ก็คือคนมาลายูอิสลาม และมาลายูพุทธ ตอนนั้นได้เห็นอย่างชัดเจนเลย เพราะมีมาลายูที่เป็นอิสลามและมาลายูที่ ที่เป็นพุทธนะฮะ ผมคัดออกมาแล้วมีที่จริงแล้วแต่ก็ไม่อ่านเพราะไม่มีเวลานะฮะ นี่แหละเป็นเป็น และคนมาลายู ที่เป็นมาลายูปัตตานีนี้มาลายูอิสลามนี้ เขาจะ เอ่อเรียกคนมาลายูที่เป็นพุทธว่า มาลายู orang Melayu berhala คือมาลายูที่ นับถือพระพุทธรูป แล้วก็มี ลักษณะการแต่งกายที่ไม่เหมือนกับ คนมาลายูที่เป็นมุสลิมเพราะมีแขวนพระอะไรทำนองนี้ นี่เป็นมีเขียนไปในหนังสือของ ฉบับนี้นะสามารถที่จะไปอ่านได้นี่มันต้น ปัญหานะ ที่เกิดขึ้นในคือศาสนาแต่ที่ศาสนาไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องที่ที่จริงศาสนาไม่ได้สร้างปัญหาแต่การตีความของศาสนาของผู้นับถือนี่แหละที่สร้างปัญหาเพราะทุกศาสนาที่จริงแล้วไม่ได้เอ่อเอ่ออะไรฮะไม่ต้องต้องการให้ผู้นับถือนั้นไปรบกับใคร จะเป็นศาสนาอิสลามหรือศาสนาพุทธนี่ไม่มีอย่างศาสนาอิสลามนี้ถ้าจะญิฮาดหรือว่ารบนี่ก็ต้องถ้ามีคนรุกรานถ้าไม่มีคนรุกราน ก็จะไม่มีการ ไปรบกับคนอื่นมันเป็นอย่างนี้พุทธก็เช่นกันพุทธฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้นะขนาดมดก็ยังฆ่าไม่ได้ไหมนี่นี่เป็นหลักการของศาสนาทุกศาสนาแต่เรา คนเพราะเหตุผลต่างๆเพราะผลประโยชน์เพราะเรื่องการเมืองเพราะอะไรต่างๆนั้นมาตีความออกมา มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือเราจะต้องแยกแยะระหว่างเอ่อ religious text ที่แท้จริงกับการตีความ ในศาสนา และผม ได้อ่านในหนังสือ เล่มนี้นะฮะ The Ghost of The Ghost of the Past in Southern Thailand ตรงนี้เขามีบทที่หนึ่งฮะเขามีเขียนเกี่ยวกับถ้าใครจะไปอ่านนะ Pluralism and Identity in Patani's History นี่สำคัญมากเขาพูดในเรื่องนี้ว่าคือคนปัตตานีสมัยก่อนนะที่จริงแล้วเป็น Hybrid Society คือสังคม เอ่อพหุสังคม ที่มีนะฮะ มาลายูที่มีสยาม เขาไม่ได้ไทยไม่ไทยฮะมีสยามมีจีนจีนเนี่ย เยอะมากเลย นะดรทิวได้เขียนในหนังสือของเขาฮิกายะปัตตานีเขาบอกว่า คนจีนนี่แหละ เป็นคนที่พาความรู้และเทคโนโลยี มาในปัตตานีนะฮะและคนในหนังสืออื่นเขาบอกว่าคนดัตช์หรือคนฮอลแลนด์หรือคนบลันดา ก็เป็นคนที่ พาเทคโนโลยีการสร้างอาวุธมาที่ปัตตานี นะฮะ แล้วดรชิวก็บอก เรื่องหนึ่งนะว่าบอกว่าคนที่อยู่ในโกตามริกายก็คือที่ปัตตานีนั่นแหละ เมื่อก่อนนี้ไม่มี จะเรียกเรียกว่าเป็น เป็นชาติ มาลายูหรือชาติสยามอะไรเขาไม่พูดเขาไม่ได้พูดเลยเพราะเขาอยู่กันอย่าง สบายนะฮะมีความสุขอะไรต่างๆแต่เขาบอกว่า คนที่พาศาสนาอิสลาม ก็คือคน มุสลิมจากสุมาตรา และพาภาษามาลายูมาด้วย bring Islam and Chinese who bring the trade and technology คนจีนเป็นคนที่พาการค้าการค้าอะไรต่างๆและเทคโนโลยีและก็มีคน มอญ มาจากเปกู และก็มีคนลาวมาจาก ทางเหนือของประเทศไทย นะมาอยู่ที่ปัตตานีเป็นเวลานานและยังถ้าอ่านหนังสือนี้จะดูว่าในสมัยก่อนนั้นปัตตานีนั้น ไม่ใช่เป็น เป็น ชาติพันธุ์ชาติเดียวไม่มีครับเป็นเป็นมันเป็นกลุ่มอยู่อย่างนั้นและไม่มีปัญหา ตั้งแต่ร้อยร้อยปีมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะสรุปได้ว่า ความเป็นมาลายูของคนปัตตานีในขณะนี้ไม่สามารถที่จะแยกแยะกับคนสยาม คือคนไทยที่อยู่ในภาคใต้ หรือจะแยกจากคนจีนไปไม่ได้เลยเพราะในขณะนี้ถ้าท่านไปไปที่ปัตตานีลองไปดูที่กรุเซนะในหมู่บ้านต่างๆในกรุเซนี้ จะไปดูว่าคนที่หน้าจีนเยอะมากและเป็นตระกูลของของ คนจีนที่มาสร้างสุเหร่าในที่นั่นนะ ผมเองเนี่ยกำลังจะทำสารคดีและจะทำหนังเกี่ยวกับเกี่ยวกับความเป็นมาของคนมาลายู ที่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 กรุเซนะฮะ ลองลองไปลองไปดูนะลองไปดูแถวหมู่บ้านกรุเซตันหยงลูโลอะไรต่างๆนี่จะไปดูว่าคนที่นั่นไม่เหมือนแล้วที่จริงเขาเป็นอย่างนั้นนะคนใต้ ที่ปัตตานีที่สามจังหวัดนี่ หน้าตามันจะมีทั้งจีนจะมีทั้งอาหรับจะมีทั้งเปอร์เซียจะมีทั้ง ชวามาลายูปนหมดมันไม่เหมือนกับคนใต้ตอนบนซึ่งจะ มีรูปร่างแบบอื่นต่างกันเยอะเลยนะฮะ หมดเวลาแล้ว โอเคนะ ผมจะอธิบายไม่ได้เหมือนกัน ผมจะเขียนเรื่องนี้ให้ลงในหนังสือพิมพ์คงจะเป็นมติชนสุดสัปดาห์แล้วก็จะลงในหนังสือพิมพ์UTUSAN MALAYSIAที่มาเลเซีย แล้วก็นิตยสารของเขา ขอจบแค่นี้ครับ
ขอบคุณค่ะ